รถไฟฟ้าอีกช่วงหนึ่งอ่ะ ก็เดินขึ้นมาอีกชันเหมือนกัน ใจมันชอบอ่ะพี่สาคร มันเห็นทุก
ไปด้วยกันนะคะ
ใบไม้ทุกใบ
เดี๋ยวค่ะ กล้องหลีก่อนค่ะ มีเด็กๆขึ้นมาด้วยค่ะ
อยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยตา ดูสิว่า ดูสิว่ามันสวยแค่ไหน
มาชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยกันนะคะ
สวัสดีทุกคนนะคะที่อ่านคอมเมนต์ไม่ได้นะไม่เห็นเลยนะคะ
สวยงามมากเลยค่ะ
เห็นไหมคะทางขาวๆอยู่
ดูค่ะ ข้างบนสวยมาก เราจะไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ คริสซี่ มิเชล ฮัลโหล
เออตอนลงก็มานั่งกับเขาเลย
Das in Switzerland, in Stoos, Kanton Schwyz. Das ist so schön. Sehr schöne Berge. ค่ะสวัสดีเพื่อนๆค่ะ
ไม่รู้ไปไหน
บรรยากาศดีมากฝั่งนี้ก็สวยค่ะดูดิ
มีไหน
เป็นอะไรที่สวยงามมากเลย เราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณสองชั่วโมงตามสันเขาไปค่ะ ตรงนี้ค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ ถ้าสัญญาณไม่ชัดเจนบอกด้วยนะคะ ถ้าสัญญาณไม่ชัดเจนบอกด้วย เราจะเดินไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะ อากาศดีมากค่ะวันนี้ สวยมาก ตรงนี้คือสันเขานะคะ ถ่ายย้อนหลังให้ดูคนคนกำลังเดินลงมาค่ะ เยอะมากเลย สวยงามมากเลยค่ะ ไปต่อค่ะ ชมบรรยากาศค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายตรงนี้ให้ สวยงามมากเลยค่ะ ไปต่อค่ะ คนเยอะ ดูค่ะ สวยมาก สวัสดีค่ะ ชม สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามา มาเดินเขาค่ะชมวันนี้พี่หยุด ก็เลยมาเดินเขา ขอบคุณค่ะ
Worried warrior.
สวยมากตรงนี้สวยมาก ฝั่งนี้ก็สวยค่ะชม สวยมาก
That means your palms aren't as big as you think they are.
สัญญาณชัดเจนไหมคะชม ขอบคุณมากนะคะที่แวะเข้ามา ใช้เวลาเดินทางบนสันเขาประมาณสองชั่วโมงค่ะ ตรงนี้สวยมาก ดอกไม้ตรงนี้สวยมาก <chuckles>